สวัสดีครับ วันนี้เราพบกันกับรายการ Moto Custom เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราก็จะมา รีวิวเจ้าตัว กระเป๋าแบรนด์ WOOD PACKER เดี๋ยวผมเริ่มจากที่มาที่ไปก่อนหรือว่าอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้ที่มารีวิวนะครับ เพราะว่าแนะนำในการใช้นะครับ เพราะว่าผมได้ใช้จริงแล้ว แล้วก็ เป็นตัวแทนขายด้วย ต้องบอกเลยเจ้าของต้องขอขอบคุณแบรนด์เจ้าของโมโตไอ <laughs> ต้องขอขอบคุณเจ้าของแบรนด์ WOOD PACKER ก่อนนะครับ เป็นกระเป๋ากันน้ำวันนี้เรามารีวิวเจ้ากระเป๋ากันน้ำตัวนี้ แบรนด์ WOOD PACKER อันนี้ผมได้ลองใช้แล้ว test ใช้งานแล้วว่าเฮ้ยคุณภาพมันดียังไง วิธีการใช้เป็นยังไง ไม่ได้แบบว่า รับเข้ามาแล้วก็ มาโฆษณาให้เลย ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือ ใช้จริงใช้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาโฆษณา อันนี้ก็คือเป็นคลิปที่แนะนำลูกค้าทุกๆคนนะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ใครที่สนใจที่กำลังจะออกเดินทางนะฮะไปทริปนะครับสำหรับรถพวก Triumph ไม่ว่าจะเป็น Royal Enfield นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกW800 นะครับ SR หรืออะไรต่างๆนานานะครับ ที่สนใจที่จะใช้กระเป๋ากันน้ำแต่เป็นกระเป๋าด้านข้างรถนะครับ ที่เป็นแบบนี้ถ้าใครที่สนใจใช้หรืออะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำจริง อันนี้ผมได้ใช้มาแล้ว มา เดี๋ยวเราดูกันว่ายังไง เนี่ยเวลาอย่างมีกระเป๋าด้านข้างครับ ซ้ายขวา เฮ้ย ต้องบอกก่อนดีกว่า กระเป๋านะครับทำมาจากไนล่อน ตัวนี้เป็นผ้ายางไนล่อนนะครับ กันน้ำนะครับ แล้วก็ด้านข้างน่าจะเป็นผ้าแคนวาสนะครับ ส่วนผ้าด้านในที่เป็นถุงกันน้ำข้างในก็จะเป็นผ้า 600D ถ้าผม พูดอะไรผิดนะครับต้องขออภัยด้วยอันนี้คือจำกับศึกษามาเองนะครับ แต่อันนี้อย่างตัวเนี้ยผมชอบ หลายๆประเด็นที่เขาทำมาอย่างเงี้ยครับเวลาที่ถุงมือ บางทีเราขี่รถลงจากรถปั๊บเฮ้ยถอดถุงมือบางทีเราจะวางไว้หรือแบบอะไรอย่างนี้แต่กระเป๋าตัวนี้ก็ยังดีนะครับมีช่องด้านข้างนะครับที่ผมเห็นนะครับแล้วใช้จริงคือยัดเข้าด้านข้างนี้ได้เลย เพื่อเก็บไว้เวลาที่เราจะไปเดินเที่ยวหรืออะไรพวกนี้2เวลาที่เราขี่รถปุ๊บเนี่ยเวลาเราจอดทริป ตามปั๊มหรืออะไรงี้เติมน้ำมันบางทีหิวน้ำหรือว่าเราไปซื้อน้ำมาแล้วปุ๊บ อันนี้คือรีวิวการใช้จริงจริงๆเลยที่ผมไปขี่มาอย่างเงี้ยซื้อน้ำมากระบอกนึงกินน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วเฮ้ย เก็บไว้ไหนอะใส่เข้าไปก็เปียกอีกเพราะมีเหงื่อน้ำส่วนใหญ่เราก็จะเหน็บไว้ด้านข้างตรงนี้ ซ้ายขวา สามารถใส่ได้อย่างนี้เลยอะฮะผมว่าวิธีการใช้น่ะมันสะดวกสบายสำหรับตัวผมมากนะครับเวลาที่เราใช้ตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกตัวที่แนะนำที่ว่ามีมุมกระเป๋าซ้ายขวา2อย่างกระเป๋าด้านบนเนี่ยครับ ตัวนี้ สามารถรัดเต็นท์หรืออะไรพวกนี้ได้พยายามที่จะยัดเข้าไปได้นะครับแล้วก็กระเป๋าตัวนี้ชอบตรงที่ว่า1เปิดง่าย3จุด แค่เป็นกิ๊บล็อกเอง รูดลงมาเพื่อให้แน่นเป็นกิ๊บล็อกง่ายๆนะครับ เปิดขึ้นมา ด้านข้างครับอันนี้ก็จะเป็นตีนตุ๊กแก เอาไว้เหน็บเพื่อกันน้ำอ่ะฮะ อย่างเงี้ยเวลาเราใช้นะครับเก็บ ก็รูดปากแล้วก็พับม้วน ปึ๊บปึ๊บ2ทบ3ทบตามขนาดไซส์ตามที่เรา ใช้งานกันนะฮะแล้วก็พับแล้วก็ดึงข้างด้านข้างครับมีตัวดึงเร่ง ก็จะมีตัวดึงเร่งลงมานะครับเพื่อให้ตึง แล้วส่วนตัวนี้ก็แล้วแต่ขนาดไซส์สามารถปรับระดับได้ อย่างนี้เราปรับไซส์ยาวก่อน รูดลงมา สวยไม่สวยแล้วแต่คนจัดเนาะ อันนี้ผมอาจจะทำให้ดูวิธีการใช้งานคร่าวๆกันก่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนด้านหน้าก็ยังมีกระเป๋าอีก อันนี้ไว้เก็บพวกอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่อย่างผมใช้ก็บางทีก็จะเก็บพวกผ้าไว้เช็ดหมวกกันน็อกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาที่แบบว่าหมวกกันน็อก โดนแมลงหรืออะไรพวกนี้เราก็จะเก็บผ้าไว้แบบอะไรประมาณนี้ครับไว้เช็ดหมวกกันน็อกได้อะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับกระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋ากันน้ำ แต่ผมต้องอธิบายกระเป๋ากันน้ำทุกๆรุ่นก่อนนะครับ กระเป๋ากันน้ำผมใช้มาหลายรุ่นแล้วเยอะมากมีทั้งผ้าแคนวาส ของ AGB ที่ผมขายอยู่เหมือนกันแต่อันนั้นจะเป็นงาน handmade ก็จะมีจัดจำหน่ายเหมือนกันนะครับราคากระเป๋าใบหนึ่งอาจจะอยู่ตกกันที่ 4,500 เหมือน Woodpecker ตัวเนี้ยก็ราคา 4,500 เหมือนกันแต่ก็กระเป๋าแต่ละรุ่นแต่ละตัวที่ทุกคนจะใช้กันก็ มีดีทุกรุ่นแต่ต้องบอกไว้ก่อนคำว่ากันน้ำเนี่ย กันน้ำเข้า แล้วก็กันน้ำออก <laughs> ล้อเล่น กันน้ำเข้านะครับแต่มันไม่กันความชื้นนะครับอะไรที่ชื้นหรือแบบว่าตากฝนไว้นานๆเฮ้ยผ้าข้างในเปียกหรือว่าอุปกรณ์ของในอาจจะชื้นด้วยความชื้นแล้วเป็นเหงื่อเข้าไปข้างในนะครับอันนี้ก็คือต้องบอกลูกค้าคนว่าให้ทำใจไว้นะครับมันก็ต้องมีบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่จะกันน้ำที่แบบน้ำเข้าแบบเปียกเลยเหมือนกระเป๋าธรรมดา กระเป๋าพวกกระเป๋าสะพายทั่วไปนั้นอ่ะตัวนี้ใช้ได้ดีอยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งประเด็นคือว่ากระเป๋า WOOD PACKER เนี่ย หนึ่งใช้ง่ายปลดล็อกง่ายทุกอย่างง่ายหมดมีที่สำคัญที่ทุกคนชอบแน่นอนอันนี้ผมต้องเน้นเลย ตัวล็อกครับ ตัวล็อกกับ rack ด้านหลัง เดี๋ยวดูผมปลดกันนะครับ เวลาที่เรา จะ จอดรถถึงที่พักเวลาเราปลด แป๊บเดียวครับผมบอกได้เลย เสร็จแล้วครับ กระเป๋าใบนี้อาจจะไม่มีสะพายหลังนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เวลาเราขี่โดนฝนหรือว่าเดินชิปเนี่ยมันจะเลอะแต่เนี่ยเราก็ถือสามารถถือขึ้นห้องได้เลยสบายๆไม่มีอะไรเลยอะฮะผมชอบตรงจุดยึดด้านหลังเนี่ยครับ อยากให้ทุกคนมาดูจุดยึดเขาเยอะครับเขาทำมาสำหรับใส่มอไซค์โดยตรง เห็นไหมครับ มีทุกจุด เนี่ยผมไม่ดูสภาพกระเป๋านะใช้งานจริงครับ อ่ะอย่างเงี้ยเราก็มีตัวเร่ง เอาไว้ดึง เอาไว้ให้เข้ากับ แหลกแต่ละรุ่นแต่ละตัวถือว่ารถแต่ละตัวเนี่ยไม่เท่ากันสักรุ่นอันนี้ก็จะสามารถที่จะปรับระดับเฟสให้แบบว่าให้ตึงตามระยะของรถได้แล้วก็แน่น อ่ะเดี๋ยวดูใบนี้แน่นจริง อย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่กระเป๋าก็จะไม่ขยับแล้ว อย่างนี้เวลาใส่เข้าไปก็จะมีตัวเร่งดึงเร่งด้านหลังทั้งหมด นะฮะเพื่อให้กระเป๋าแน่นทุกจุดเพื่อไม่ให้ขยับแบบ ตึงพอดี ส่วนไอตัวดึงด้านข้างเนี่ยครับ บางทีความกว้าง บางทีเราใส่น้อยเราสามารถดึงให้ตึงได้เร่งให้ตึงได้เพื่อให้กระเป๋ากระชับเป็นลูกเพื่อให้แน่นตามปกติของเขา ส่วนกระเป๋าอยู่ไซส์ประมาณขนาดประมาณสัก40 ลิตรได้ ประมาณ 4-45 ลิตรนะครับ แต่ผมประกอบเข้าไปก่อน สามารถใส่แหลกได้ทุกรุ่นทุกตัวนะครับ มองเห็นไหมเวลาประกอบแบบอะไรพวกนี้ อย่างเงี้ยครับ เวลาเราก็ดูจุดให้เหมาะสม ว่าใส่แล้วกระเป๋าเราจะตึงพอดีแล้วก็รัด นะฮะนี่เฉพาะด้านล่างก็โอแล้วนะครับอันนี้เหลือด้านบน ผมว่ามันง่ายและไวนะครับในการใช้งาน 1ไม่ต้องรอนานนะครับ 2ไม่ยุ่งยากเพราะเวลาเราเดินทริปเนี่ยอากาศร้อนมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยครับ อ่ะ แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ เราก็ดึงเร่งอีกทีนึง อ่ะเรียบร้อย จัดทรงให้สวยๆหน่อย ถึงเวลาตอนนี้เราก็ขี่ทริปต่อได้แล้ว ใครสนใจไงลองดูนะครับกระเป๋า Woodpecker ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำอยู่ประมาณ 40 ลิตรถึง 45 ลิตรนะครับความจุของเขาสำหรับ Triumph ใส่ได้เลย Royal Enfield ก็ใส่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางช่วงหน้าทริปประมาณนี้แล้วก็ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งตัวครับผมสนใจสั่งซื้อได้ที่ร้าน WSW นะฮะ Woodpecker ดีจริงครับผมแล้วก็อย่าลืมน้ำยา pro moto ของเรานะครับช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับน้ำยาเคลือบสีรถกับน้ำยาทายางดำนะฮะของคุณภาพใช้ดีจริงขอบคุณครับ